สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการคำนวณโจทย์การแทรกสอดของคลื่นผิวน้ำนะครับ จากที่ สูตรของเรานะครับก็จะมีการแทรกสอดนะครับ ก็จะมีอยู่สองสูตรหลักๆใช่ไหมครับก็คือการแทรกสอดแบบเสริม กับแบบหักล้างนะครับ เสริมนี่คือปฏิบัตินะครับ หักล้างนี่คือบับ ปฏิบัติก็คือ d sin theta เท่ากับ n lambda ส่วนบับก็คือ d sin theta เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง lambda ใช่ไหมครับในกรณีที่เขาให้มุมมาแต่ถ้าเขาไม่ให้มุมมาตัว d sin ตัวนี้เราก็แทนด้วย เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี นะครับ เอส หนึ่ง พี คือระยะจาก เอส หนึ่ง ไป P เอส สอง พี ก็คือ เอส สอง ไป P นะครับ ในที่นี้ก็คงจะต้องใช้สูตรของบับนะครับเพราะว่าบับเนี่ยเป็นเส้นสีน้ำเงินแล้วจุด P มาอยู่ตรงเส้นสีน้ำเงินพอดีเลยนะครับ ก็ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง lambda นะครับ อ่าเราก็มานับดูว่ามันเป็นบับที่เท่าไหร่นี่คือบับที่หนึ่งบับที่สองนะครับก็เป็น n เท่ากับสอง lambda เขาให้มาไหมนะครับ เราต้องการหา lambda ก่อนนะครับ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี ก็ สิบเก้านะครับลบสิบ ถึงแม้ เอส หนึ่ง พี จะน้อยกว่านะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าลบกันปุ๊บค่าก็ต้องเป็นบวกเพราะว่าอยู่ใน absolute นะครับ เก้าเท่ากับ อันนี้ก็ทำเป็น เศษส่วนรวมนะครับก็เป็นสี่ลบหนึ่งนะครับ เก้าเท่ากับ สามส่วนสอง lambda ดังนั้น lambda เท่ากับ เก้าคูณสองส่วนสามนะครับ เท่ากับหกเซนติเมตรนะครับ ดังนั้นโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการหา lambda แต่ว่าเราต้องหา lambda มาก่อนเพราะว่า เขาต้องหาความถี่ต้องการหาความถี่แต่เขาบอกอัตราเร็ว v มานะครับ v ก็เท่ากับ f lambda นะครับ หกสิบเท่ากับ f คูณหกนะครับ นั้น f เดียวก็หกสิบส่วนหก เท่ากับสิบเฮิรตซ์นะครับ สาเหตุที่เราไม่ทำเป็นเมตรนะครับเพราะว่า อัตราเร็วเนี่ยเขาให้เป็นเซนติเมตรพอดีเลยแล้ว lambda เราก็เป็นเซนติเมตรนะครับเซนติเมตรกับเซนติเมตรก็ตัดกันไปนะครับ ก็จะตอบข้อสองนะครับ อ่าโอเคนะครับต่อไปเรามาดูข้อโจทย์ข้อถัดไปดูนะครับ จุด P ซึ่งอยู่ห่างจาก เอส หนึ่ง และ เอส สอง ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิด อาร์ พัน ที่มีเฟสตรงกันนะครับ หรือว่าเขาจะใช้เป็น coherent source นะครับ ก็แปลว่าเฟสตรงกันนะครับ coherent ให้ กำเนิดคลื่นที่มีความยาวคลื่นก็คือ lambda นะครับ จุด P อยู่ห่าง เอส หนึ่ง หก เซนก็คือ เอส หนึ่ง พี นะครับ อ่าแล้วจะอยู่ห่างจาก เอส สอง เท่าไหร่ก็คือ เอส สอง พี เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถ้าจุด P เป็นตำแหน่งบนแนวบับ เส้นแรกนะครับ บับเส้นแรกก็คือ n เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเราต้องใช้สูตร เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสองนะครับ เพราะว่าเป็นบับนะครับ อ่าคำถามคือ ก็เอาหกลบ เอส สอง พี นะครับ เท่ากับ ใส่ absolute ด้วยนะครับ เท่ากับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองแล้วก็ lambda คือสามนะครับ หกลบ เอส สอง พี นะครับ ก็เป็น สองลบหนึ่งส่วนสองแล้วคูณสามอย่างนี้นะครับ ก็เป็น สามส่วนสองนะครับ อ่า หกลบ เอส สอง พี หรือเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ทำไมครูต้องเขียน absolute ตลอดเวลานะครับ เพราะว่า ค่า เอส สอง พี เนี่ยอาจจะต้องอาจจะมากกว่า หก หรือน้อยกว่า หก ได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะว่า absolute มันคือผลลัพธ์ออกมาจะต้องเป็นค่าบวกใช่ไหมครับ ดังนั้น คำตอบคือ เอส สอง พี มันจะต้องเป็นได้สองค่าก็คือ หกบวก หนึ่งจุดห้า กับ หกลบ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ ผลต่างมันก็ถึงจะได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ดังนั้นก็เป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ กับ ห้าจุดห้า นะครับ เอ่อ สี่จุดห้า นะครับ อ่า ดังนั้นคือคำตอบเป็นได้ เป็นได้อยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ เจ็ดจุดห้า กับ สี่จุดห้า เซนนะครับ อ่า ต่อไปมาดูข้อต่อไปนะครับ ถ้า เอส หนึ่ง และ เอส สอง เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นที่มีความถี่เท่ากันนะครับ แล้วก็มีเฟสตรงกัน ก็คือเรียกว่า coherent นะครับ source นะครับ อ่า หรือแหล่งกำเนิด อาร์ พัน นั่นเองนะครับ อยู่ห่างกัน แปด เซน ก็คือ มี เอส หนึ่ง นะครับ เอส สอง อยู่ห่างกัน แปด เซนนะครับ ก็คือ D ใช่ไหมครับ โดยมีความยาวคลื่นแลมด้านะครับ เท่ากับสี่เซนนะครับ จะเกิดจุดบับกี่จุดนะครับ บนเส้นตรง เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับ ก็คือบนแนวนี้เลยนะครับ ปกติถ้านักเรียนจำสูตรได้นะครับ มุมซีต้านะครับ ของเราณจุด P นะครับ เราจะวัดจากแนวกลางแบบนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเราจะหานะครับ เราจะหาที่สมมติว่าครูหาฝั่งฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาฝั่งเดียวก็คือระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ก็คือมุมมุมนี้ก็ต้องถ่างกว้างมาถึงมุมนี้เลยใช่ไหมครับ ดังนั้นมุมนี้ก็คือกลายเป็นมุม เก้าสิบ องศาเลยนะครับ ดังนั้นไซน์ซีต้าเราจะใช้เป็นไซน์เก้าสิบเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องหาจำนวน n นะครับตัวเลข n ของปฏิบัติก่อนนะครับ แล้วค่อยมาไล่หาบับนะครับ เพราะว่าบับมันจะบับมันจะแทรกอยู่ระหว่างปฏิบัติใช่ไหมครับ นั้นเราก็ใช้สูตรของบับนะครับ d sin ซีต้าเท่ากับ n lambda เลย อันนี้เราเราอย่าลืมนะครับว่าว่า n นี้เป็นของปฏิบัตินะครับ แต่โจทย์เนี่ยต้องการหาบับนะครับ เราต้องมาเขียนอีกทีนะครับ แล้วก็ใส่เลยแปดเท่ากับแปดไซน์เก้าสิบ เท่ากับ n คูณสี่แบบนี้นะครับ ไซน์เก้าสิบคือคือหนึ่งนะครับ แปดเท่ากับ n สี่ n นะครับ n เดียวก็แปดส่วนสี่ก็ได้สองนะครับ ดังนั้นคือเกิดปฏิบัติอยู่ถึง เอ สอง นะครับ ถ้าเรามาดูนะครับผมจะเขียนด้วยสีดำแล้วกัน แนวตรงกลางเนี่ยเป็น เอ ศูนย์ ใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะเป็น เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ต่อไปก็เป็น เอ สอง มีแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราหา n ได้เท่ากับสองนะครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกัน เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สอง นะครับ ดังนั้นจำนวนบับก็คือจุดที่อยู่ระหว่างนะครับ อยู่ระหว่าง กูเขียนไปสีส้มแล้วกัน ก็คือนี่นะครับ ก็เป็น เอ็น หนึ่ง n ใหญ่ก็ได้ เอ็น สอง นะครับ เอ็น หนึ่ง แล้วก็ เอ็น สอง นะครับ ดังนั้นจะเกิดโหนดหรือว่าบับจำนวนสี่นะครับ สี่อันด้วยกันนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับข้อนี้ครูจะให้นักเรียนนะครับ ลองทำด้วยตัวเองนะครับสำหรับข้อ หกสิบสี่ นะครับ แหล่งกำเนิดคลื่นน้ำสองตำแหน่งนะครับ เอ บี มีความยาวคลื่นนะครับ ก็คือความยาวคลื่นนี่คือแลมด้าใช่ไหมครับ ได้แนวของเส้นปฏิบัตินะครับ เส้นของเส้นปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องใช้สูตรของปฏิบัติใช่ไหมครับ อยากทราบว่า เอ ซี และ บี ซี มีความยาวต่างกันเท่าไหร่นะครับ เอ ซี กับ บี ซี ก็มันก็คือ เอส หนึ่ง พี ใช่ไหมครับ ถ้าเราแทน A ด้วย เอส หนึ่ง P ด้วย C นะครับ แล้วก็ เอส สอง ก็คือ B นั้นก็คือหาผลต่างของ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี นั่นเองนะครับ ก็นักเรียนก็สามารถใช้สูตรของปฏิบัติได้เลยนะครับ แล้วดูดูว่ามันคือ n ที่เท่าไหร่นะครับ อย่าลืมว่าตรงกลางเป็นศูนย์นะครับ อ่าอันนี้ของปฏิบัตินะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ